เจ้ากอลั่ม นี่นะเก็บถั่วของยายเลย นี่นะทุกคน ต้องเก็บทุกช่องนะ ช่องนี้ก็ต้องเก็บ แล้วก็ช่องนี้ก็ต้องเก็บนะ ไล่ลงมาเรื่อยๆนะ นี่ทุกคน ก็สอนเจ้ากอลั่มเนี่ยก่อไฟไว้ด้วยนะ ใส่น้ำนะ นี่ วางเลยเจ้ากอลั่ม โอเค ก็คือแกงเมนูแรกของเราก็คือ ต้มใบกระเจี๊ยบทุกคน เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดนะ เราใส่เกลือชูรสกะปิไปนะ พอน้ำเดือดนะเราค่อยใส่ใบกระเจี๊ยบไปนะ โอเคครับทุกคน ตอนนี้กับข้าวเราเสร็จนะ เจ้ากอลั่มเนี่ยก็รอกินข้าวนะ นี่จะมีไข่เจียว ไข่เจียวโหระพานะครับผม แล้วก็มีปลาเค็ม ปลาเค็มของวันนี้นะครับผม แล้วก็น้ำพริก แล้วก็ผัก สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับ กลับมาพบกับผมจินดา Channel อีกเช่นเคยนะครับผม ก็วันนี้นะครับผมก็ยังอยู่ในไร่เหมือนเดิมนะทุกคน ก็ช่วงนี้มานอนเป็นเพื่อนแม่ 2-3 วันแล้วทุกคน ไม่ค่อยได้ขึ้นไปนอนบ้านนะ ก็ในบ้านก็หนุ่มๆสองคนก็อยู่ในบ้านนะ แต่ก็มีพี่เบสแล้วก็พี่ตั๊กเนี่ยคอยดูแลอยู่นะทุกคน ก็สองหนุ่มก็ช่วงนี้ก็กำลังเรียน แล้วก็เขาเรียกว่าติวแบบติวสอบนะทุกคน กำลังแบบว่ายุ่งๆกับการเรียนอยู่นะ ถ้าเสาร์อาทิตย์ก็จะไม่ค่อยว่างมาช่วยแม่ผมเท่าไหร่นะ ก็ให้เขาเน้นเรียนไปนะทุกคน แล้วก็วันนี้ผมก็ลงมาช่วยไร่ ช่วยงานไร่ก็คือมาเด็ดถั่วเหมือนเดิมทุกคน เด็ดถั่วสับพิมเสนเหมือนเดิมนะ ก็พิมเสนเนี่ยผมได้ตัดตั้งแต่ช่วงเช้าอะ ส่วนช่วงเย็นนะก็จะคัดถั่วนะทุกคน ก็วันนี้โชคดีมาก มีเจ้ากอลั่มน่ะมาช่วยเลยนะครับผม ตอนนี้เจ้ากอลั่มเนี่ยก็นั่งพักผ่อนอยู่ในกระต๊อบฝั่งนู้นนะทุกคน แล้วก็ตอนนี้แม่ผมเก็บคนเดียวนะ ตอนนี้แม่ผมเก็บคนเดียว เดี๋ยวผมเองก็ต้องช่วยแกเก็บละ ตอนนี้เก็บได้ครึ่งแปลงแล้วทุกคน ก็ดีหน่อยมีเจ้ากอลั่มน่ะมาช่วยแบกถั่วนะทุกคน โอเค เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะถ่ายบรรยากาศแล้วก็รอบๆให้ดูนะ นี่เลยทุกคน ก็แปลงถั่วของเรานะ ถั่วรอบนี้ต้องบอกเลยว่าขึ้นไม่สวยนะทุกคน ก็คือหนอนเจาะเยอะมาก แมลงเยอะมาก แล้วก็หงิกงอเยอะมากทุกคน ก็พอราคามันขึ้นเนี่ย ขึ้นไม่สวยนะทุกคน ตอนแรกอะกิโล7 บาท8 บาท10 บาท15 บาท ตอนนี้ขึ้นมากิโลละ20 บาทนะทุกคน แต่ว่ามันไม่ค่อยสวยนะ เดี๋ยวแม่ผมก็คงต้องโลนะ แต่ ก็น่าจะเก็บได้อีกสักอาทิตย์หนึ่งนะทุกคน แม่ผมถึงจะโลนะ แต่ว่าแปลงนี้อาจจะไม่ได้กำไรแน่นอนนะทุกคน ทุนก็แทบจะไม่ได้เลยนะ เพราะมันขึ้นไม่สวยเลยนะ ส่วนแปลงนี้ก็เดี๋ยวแม่ผมก็จะปลูกแตงร้านเหมือนเดิมนะ นี่ถอนรากมันออกมาทุกคน ถอนรากให้มันตายก่อนนะ นี่ทุกคนนี้ ถอนรากออกมานะทุกคนนี่เห็นไหม นี่นะทุกคนนี้ที่แห้งๆคือเราถอนรากไปหมดแล้วนี่ รอเป็นแห้งกว่านี้นะเดี๋ยวแม่ผมก็จะปลูก อันนี้ต่อเลย แตงร้านต่อเลยทุกคน บรรยากาศนะ เหมือนฝนจะตกแล้วแต่ไม่ตกสักทีทุกคน นี่นะ เปาเปา มานี่เร็ว มานี่ เจ้าเปานี่ชอบไล่แมวนะ แต่ว่าแมวเนี่ยผมไม่ได้เลี้ยงไว้นะ แต่ว่าเป็นแมวของชาวบ้านนะแต่ว่ามาทีไรผมก็จะให้กินข้าวเนี่ย ตั้งแต่เจ้าเปามาอยู่นี่ก็ชอบไล่แมวนะทุกคน แต่เราก็ให้เจ้าแมวเนี่ยกินข้าวตลอดนะ นี่เจ้ากอลั่มอยู่เนี่ยเพิ่งพักผ่อนนะ นี่เจ้ากอลั่มเก่งมากเลยทุกคน ก็คือแตงถั่วเนี่ยทั้งหมดเนี่ยคือเขาแบกมาจากไร่ฝั่งนู้นมาที่กระต๊อบเนี่ยนะทุกคน ก็คือถ้าให้เด็ดเนี่ยเขาเด็ดไม่ค่อยเป็นนะ อีกอย่างมันจะเจ็บนิ้วมือด้วย อย่างผมเองเนี่ย เด็ดจน เล็บเนี่ยจะเสียฮะทุกคน เจ็บมาก เจ้ากอลั่มสวัสดีกล้องนะครับ สวัสดีครับ นี่นะทุกคน เจ้ากอลั่มเนี่ย ผมให้เปลี่ยนเป็นกางเกงนะ แต่กางเกงเหมือนเขาจะใส่ไม่ค่อยถนัดนะ ดูจากการใส่ของเขานะ เสื้อผมให้ใส่แต่แกก็ไม่ชอบนะ แกบอกแกร้อนนะ นี่นะ เจ้ากอลั่มเนี่ยได้ผูกข้อไม้ข้อมือเนี่ยทุกคนเรียกขวัญเลยนะ ตามประเพณี กินก็หอของเราเลยนะเนี่ย พักสยางเจ้ากอลั่ม ไป ลุย จะไปเจ็บอ่ะ พร้อมไหมพร้อมลุยต่อไหม ไป ไปเลยทุกคน เจ้ากอลั่มเนี่ยดูเหมือนจะไม่เหนื่อยนะทุกคนร่าเริงตลอดเวลานะ แต่ว่าอาจจะมีบ้างนะที่แรกๆแกเนี่ยซึมๆนะทุกคน แกเนี่ยไม่ได้เข้าไปในเมืองลับแลแล้วเพราะแกเนี่ยไปขโมยของคนลับแลมานะ ดูซึมๆไปเลยอะ แต่ว่าผมก็วันนี้ก็พาเขาทำงานนะ เจ้ากอลั่ม นี่นะเก็บถั่วของยายเลย นี่นะทุกคน ต้องเก็บทุกช่องนะ ช่องนี้ก็ต้องเก็บ แล้วก็ช่องนี้ก็ต้องเก็บนะ ไล่ลงมาเรื่อยๆนะ ไปเก็บตรงที่เดิมนะ ค่อยๆแบกไป ไม่ต้องเอาเยอะ มันจะกระลำไปละ ไม่ต้องเอาเยอะนะ เอาพอเท่าที่ไหว เนี่ยทุกคน ก็ส่วนมากผมจะได้เก็บฝั่งนี้นะ เพราะผมเก็บไม่ค่อยเกลี้ยงนะ ส่วนแม่ผมเนี่ยจะเก็บข้างในเนี่ย เนี่ยถั่วไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ แต่ก็พอได้ราคาอยู่ เราจะโละทิ้งตอนนี้ก็ไม่ได้นะ ให้ได้ทุนสักหน่อยก็ยังดีนะทุกคน ไหนจะตะคัดอีก ไหนจะค่าผ้ายางอะไรอีกนะทุกคน ค่าเชือกค่าอะไรอีกนะ นี่นะ เนี่ยหนอนเจาะเยอะมาก นี่นะทุกคน เจ้ากอลั่มไปนู่นละ โอเค เดี๋ยวผมเนี่ยจะเริ่มเก็บแล้วนะทุกคน เดี๋ยวมันจะไม่ทันการนะ เดี๋ยวมันจะมืดซะก่อนนะ วันนี้เจ้ากอลั่มเนี่ยมานอนกับผมนะ เดี๋ยวไปหาเจ้ากอลั่มก่อน เจ้ากอลั่มมาทุกคน คนไหนเจ้ากอลั่ม คนไหนเจ้ากอลั่ม ถึงเหมือนคนลับแลใช่ไหม ลูกสาวคนลับแลใช่ไหม คิดถึงเหรอ เอ็งอะไปทำผิดกฎมานะ เอ็งไปเอาของโดยที่เขาไม่ได้รับอนุญาต เอ็งอะจะไม่ได้เข้าไปรู้ไหม เขาไม่ให้เอ็งเข้าไปแล้ว แล้วไม่รู้ว่าเขาเนี่ยจะได้ออกมาหาเอ็งหรือเปล่านะ เอ็งไปทำผิดกฎเขาไว้ รู้เปล่า วันหลังห้ามไปหยิบของใครเด็ดขาดนะ ถ้าไม่ได้รับอนุญาตรู้เปล่า ไม่ว่าจะเป็นของพี่หรือของคนอื่นนะ เอาไม่ได้เด็ดขาดถ้าเขาไม่อนุญาต เอ็งอะไม่มีโอกาสได้เจอเขาแล้วแหละพี่ว่า ไป เราทำงานต่อดีกว่า เดี๋ยวคืนนี้พี่ทำกับข้าวให้กินนะ ไป คืนนี้เจ้ากอลั่มมานอนกับผมนะครับผม เจ้ากอลั่มเนี่ยตั้งแต่มาเนี่ยก็จะถามสักพักจะถามถึงผมอีกละ ว่าเขาไอ้นี่นะ เขาถามถึงลูกชาวเมืองลับแลนะทุกคน แต่เจ้ากอลั่มเนี่ยเข้าไปไม่ได้นะ เพราะว่าเขาเนี่ยไม่ให้เข้าไปแล้วนะ ถ้าเกิดเข้าไปเนี่ยไม่รู้ว่าชีวิตเจ้ากอลั่มเนี่ยจะเป็นยังไงนะทุกคน อาจจะได้รับบทลงโทษก็ได้นะ โอเคทุกคน ตอนนี้มันจะมืดละ เดี๋ยวผมจะเร่งช่วยแม่ผมแล้วนะ เดี๋ยวไปเจออีกทีตอนที่ผมทำกับข้าวนะ แต่เผื่อจะได้ทำเปล่าไม่รู้นะ เพราะว่าน้องสาวผมเนี่ยอาจจะได้ทำกับข้าวแทนผมนะ เพราะตอนนี้มันมืดแล้วทุกคนใช่ไหม นี่นะ โอเค เดี๋ยวผมช่วยแม่ผมดีกว่า แต่กล้องมาใกล้ๆแล้ว เดี๋ยวมาแพนตรงนี้นะ แต่กล้องเนี่ยแพน นี่ทุกคน มันมีบางอันก็สวยนะทุกคนนี่ นี่นะสวยๆเลย นี่ โหลมแรงมากทุกคนเหมือนฝนจะตกเลยนะ นี่ทุกคน นี่พอได้อยู่นะ แต่ตอนนี้มันเริ่มมืดละ คาดว่าน่าจะเก็บไม่หมดแปลงนะ น่าจะต้องมาเก็บในพรุ่งนี้เช้านะทุกคน โอเค เดี๋ยวผมเนี่ยจะรีบเก็บนะทุกคนดูรอบๆนะ เหมือนฝนจะตกนะ แต่กล้องแพนไปรอบๆนี่นะ โอเคทุกคน ผมว่าเดี๋ยวผมเนี่ยต้อง เสร็จตรงนี้ก็ ต้องรีบไปทำกับข้าวอีกนะ ตอนนี้ก็จะ1 ทุ่มแล้วทุกคน ถ้าฝนลงเราก็ต้องลุยไปทำกับข้าวนะ เดี๋ยวจะให้น้องเนี่ยก่อไฟไว้แล้วก็ไปหาใบกระเทียมไปนะ ก็วันนี้เมนูง่ายๆอยากกินง่ายๆนะ เจ้ากอลัมตอนนี้อยู่ไหนน้องโก
น่าจะไปเดินมา
เดี๋ยวมันเขืออยู่ใช่ไหมโอเคไปเดี๋ยวไปเจอกันตอนทำกับข้าวนะครับผม นี่ทุกคนก็สอนเจ้ากอลัมเนี่ยก่อไฟไว้ด้วยนะ เอาฟืนใหญ่ๆขึ้นเลยเจ้ากอลัม ฟืนใหญ่ขึ้นมาเลย นี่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  น้ำเหมือนเสียกว่าอยู่ ขึ้นมาเลย ไปด้วงช่วยบ่ นู่นเจ้ากอลัมเอาขึ้นมากอใหญ่ๆ เออนั่นแหละนั่นแหละพอ นี่เราขึ้นนี่หน่อย นี่ทุกคนก็สอนเจ้ากอลัมเนี่ยก่อไฟด้วยนะ ก็เดี๋ยวเราจะมาทำแกงง่ายๆเลย ก็คือ ชั่วโมงดูนะทุกคนสดน้ำมันร้อนชั่วโมงดูก็คือ แกงกระเจี๊ยบนะครับ ทุกคนแกงกระเจี๊ยบนะ แล้วก็เราก็จะทอดไข่เจียว แค่นี้เลยแล้วก็แกง มีแล้วนะคือเราจะอุ่น แกงเป็นแกงปลากระเบนนะทุกคน มีแล้วแกงหนึ่งเราจะอุ่น แล้วก็มีน้ำพริกอะผักมีละทุกคน ก็ ผัก นี่ ชนิดนี้ก็คือแถวอีสานเนี่ยก็จะเยอะนะ ผมได้อ่านคอมเมนต์ พี่ๆ FC หลายๆท่านนะเขาบอกแถวอีสานเนี่ยจะเยอะ แล้วก็ ชื่ออีกเรื่องก็คือ ส้มอีโก่ยนะ ไม่ใช่ผมเลยทุกคน น่าจะ ส้มอีโก่ยอะไรสักอย่างเนี่ยทุกคนที่ผมอ่านเม้นต์นะ แต่ว่าง่ายๆก็คือองุ่นป่าทุกคนบางคนบอกว่ากินไม่ได้มันคัน กินได้ทุกคนแต่มันจะคันคอนะ ถ้ากินสดๆ แต่ว่าแถวบ้านผมนะก็จะนิยมต้มแล้วก็มาตำน้ำพริกนะ พอรสชาติมันออกเปรี้ยวๆแถมมะนาวได้เลยทุกคน ก็คือน้ำพริก ใส่ องุ่นป่านี่คือรสชาติอร่อยนะทุกคน <coughs> ก็คือจริงๆผมได้มาสองพวง อีกพวงหนึ่งอ่ะ มีพี่เขาขอไปนะ เพราะว่าหาทานยากอยู่นะ ถ้าไม่ได้เข้าป่าลึกจริงๆนะทุกคน โอเค เดี๋ยวผมจะเริ่มทำกับข้าวแล้วครับผม ใส่น้ำนะ นี่ วางเลยเจ้ากระล่ำ โอเค ก็คือแกงเมนูแรกของเราก็คือ ต้มใบกระเจี๊ยบทุกคนเดี๋ยวรอให้น้ำเดือดนะเราใส่เกลือชูรสกะปิไปนะ พอน้ำเดือดนะเราค่อยใส่ใบกระเจี๊ยบไปนะ เอาเจ้ากระล่ำ เจ้ากระล่ำเคยกินนี่ไหม อันนี้มา ตรงนี้สว่างกว่า นี่เคยกินไหม เคยกินลูกนี้ไหม เดี๋ยวให้ชิมนะ อาจจะคันคอนิดๆนะ แล้วแต่คนนะแต่ว่าผมกิน ตอนแรกอะเหมือนจะคันๆแต่ว่ากินลูกที่สองมันก็เฉยๆนะทุกคน อ่ะเองลองกินดู เป็นไงเจ้ากระล่ำ เป็นไง เปรี้ยวไหม เปรี้ยวๆนะ คันคอไหม คันไหม เองรู้สึกคันไหมเองกินอะ ไม่คันนะ เดี๋ยวพี่ลองกินอีกรอบนึง นี่ทุกคนเดี๋ยวผมจะลองชิมนะ นี่เลย เป็นไง พี่โก้
อร่อยค่ะ
เปรี้ยวนะ
ใช่
น่าจิ้มพริกเกลือได้นะเดี๋ยวรสชาติ
ใช่ค่ะ
นะน่าจะมีพริกเกลือ
ใช่
อร่อยไหม ของป่าสุดยอดเลย เดี๋ยวรอน้ำเดือดก่อน เดี๋ยวเราจะใส่เกลือชูรสกะปิไปก่อนเจ้ากอลั่ม อันนี้มา เดี๋ยวพี่จะบอกเกลือชูรส อันนี้มาเร็ว อันนี้คือเกลือนะ อันนี้คือเกลือ อันนี้คือชูรส นี่ชูรส เดี๋ยวเรากะปิก่อน กะปิอยู่ไหนนะ กะปิหมดเหรอ อ๋อ อยู่ในกระปุก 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 นี่ เจ้ากอลั่ม เจ้ากอลั่มไปไว้ตรงนั้นก่อนนะ นี่ด้วย ไป เดี๋ยวไปไว้ตรงนั้นนะ นั่นน่ะ แล้วก็นี่ทุกคน อันนี้ปออูยี่นะ อันนี้หลายคนอาจจะไม่เคยกินนะ ก็แถวบ้านผมเนี่ยจะชอบเอากล้วยน้ำว้าที่มันสุกแล้วเนี่ย สุกจนงอมแล้วไม่กินแล้วเนี่ยทุกคน <coughs> ก็จะเอามาดองนะ ก็ใส่น้ำเปล่า แล้วก็ใส่กล้วยเข้าไปนะ ก็ดองไว้วันสองวันเนี่ยก็รสชาติจะออกเปรี้ยวๆนะ ก็ทำแกงได้ แล้วก็ตำน้ำพริกก็ได้นะทุกคน นี่นะ ปออูยี่นะครับผม แต่ส่วนมากเขาจะเอาตำน้ำพริกมากกว่านะทุกคน เพราะมันจะเปรี้ยว เปรี้ยวก็ไม่เปรี้ยวเกินนะ มันจะเปรี้ยวแบบยังไงอะ รสชาติยังไงอะ แต่ว่าผมว่ามะนาวอาจจะเปรี้ยวกว่า โอเค เดี๋ยวผมก็จะสอนเจ้ากอลั่มเนี่ยใส่เกลือชูรสกะปิไปนะ เจ้ากอลั่มเอาช้อนมาใบหนึ่ง ไปขอพี่โก นี่ทุกคนก็ทุ่มครึ่งแล้วนะ ก็ถ้าเกิดผมไม่ได้มาช่วยแม่ผม แม่ผมอาจจะได้กินข้าว 2 ทุ่มก็ได้นะ เพราะว่าสมัยก่อนนี่ถ้าเขาทำงานดึกๆดื่นๆเนี่ย เขาก็ต้องกลับมาทำกับข้าวอีกนะ ก็กว่าจะได้กินข้าวก็ 2 ทุ่ม 3 ทุ่มเลยนะ สมัยตอนที่ผมยังเป็นเด็กไงทุกคน ตอนนี้พวกลูกเขาก็มา ผมก็มาช่วยเขาอย่างนี้ก็อาจจะได้กินข้าวไวหน่อยนะ ใส่ชูรสไปเจ้ากอลั่ม มานั่งนี่นะ ใส่นิดเดียวนะ เดี๋ยวใส่ให้ อยู่ดาวเจ๊น่ะจะกินเดือดนะ ใส่เยอะไปเจ้ากอลั่ม เอาพี่โก้ พี่โก้เอาออกไปนิดนึง ใส่เยอะไป ชูรสใส่เยอะไม่ได้ เดี๋ยวรอเจ้ากอลั่มนะ เจ้ากอลั่มเนี่ยเราต้องฝึกอย่างนะ เพราะแกอยู่ในป่าเยอะนะ ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรพวกนี้นะ ไหน ไหน ดูก่อน ดูก่อน โอเค ได้ ใส่ไปเลย ใส่ไปเลย จุ่มไปเลย จุ่มให้คนๆไปเลย ให้ละลายไปเลย โอเค แล้วก็เกลือ เกลือไม่ต้องใส่เยอะ อ่ะ ห้องวะ ห้องกระเบือ อ่ะ เทเลย ห้องไปอยู่อ่ะ ห้องจับให้ถนัดเจ้ากอลัม จับให้ถนัดเลย ห้องมาถนัด โอเค อีกนิดมา น้ำพองใช่ไหม น้ำพองใช่ป่ะเลยพวกอะ ไป คน คน โอเค ก็กะปิเจ้ากอลัม เปิดฝา เปิดยังไง ใส่นิดนึงกอลัม จับให้ถนัดเลย ผมเดี๋ยวมือจับให้อ่ะ โอเค นั่นแหละ คน คน คนไปเลย คน โอเค เดี๋ยวรอน้ำให้มันเป็นฟองๆ เดี๋ยวเราต้องใส่ผักไปนะเจ้ากอลัม ใบคือผักกระเจี๊ยบนะ ให้ดูด้วย พูดดังๆ เลย รู้ไหม เอ็งต้องอยู่กับพี่หลายวัน รู้เปล่า
ครับ
โอเค พอ เดี๋ยวรอให้มันเดือด โอเคทุกคน เดี๋ยวรอเดือดนะครับผม ก็กับข้าวมื้อนี้ก็อาจจะวุ่นๆ หน่อยนะ โอเคทุกคน ตอนนี้น้ำเดือดเป็นฟองอะ เจ้ากอลัม เดี๋ยวไปล้างมือก่อนนะ ล้างให้สะอาดนะ นะ ไปหาพี่โกเลย เดี๋ยวแล้วทุกคน เดี๋ยวจะให้เจ้ากอลัมน่ะ ไปล้างมือ แล้วก็เดี๋ยวจะให้เจ้ากอลัมน่ะ ใส่ผักลงไปนะทุกคน ก็อีกเมนูหนึ่งก็คือไข่เจียวนะ ก็อาจจะดูวุ่นๆ หน่อยนะ เพราะว่าผมเนี่ยก็สอนเจ้ากอลัมไปในตัวเนี่ยนะครับผม สะอาดไหม โอเค อ่ะ พี่หน่อย เดือด โอเค นั่นแหละ โอเค แล้วก็เอาช้อนใบใหญ่มานะ ไปขอพี่โกมา เดี๋ยวคนหน่อย โอเค คนเลย เวียงเรียกว่าหนึ่ง สอง คน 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 ให้ใบจมลงไป โอเค พอละ เดี๋ยวรอเดือดอีกหน่อย โอเค ไปเอาฝามาปิดเลย ก็คลิปนี้อาจจะเรียกว่าบอกสอนเจ้ากอลัมเยอะนะ ผมไม่ใช่ว่าจะใช้เขาอย่างเดียวนะทุกคน ก็คือให้เขาฝึกไปในตัวนะครับผม โอเค เก่งมาก พอแล้ว เดี๋ยวเรารอเมนูต่อไป นั่งลง เมนูต่อไปก็คือไข่เจียวนะ โอเค คนตอนนี้มาถึงขั้นตอนเมนูที่สองแล้วคือไข่เจียวของเราทุกคน อ่ะเจ้ากระลับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวพึ่งนะ จะเกลี่ยไฟให้อ่อนหน่อย อ่ะเจ้ากระลับค่อยเท เทเลย เทเลยบุ๊บเลยให้หมดเลยโอเค มาเอาส้อมมา เอาจานไปแช่ไว้ก่อนนะ เดี๋ยวปรับไฟนิดหนึ่งทุกคน ร้อน เจ้ากระลับดูไว้นะ เวลาอยู่บ้านเองจะได้ทำเป็น เคยกินไข่เจียวไหม ไข่เจียวโหระพาเคยกินไหมครับ
ไม่เคยครับ
ไม่เคยนะ โอเค เดี๋ยวเรารอไข่เจียวก่อนนะเมนูสุดท้ายละหิวข้าวยังครับ
หิวครับ
หิวแล้วครับนะโอเค โอเคทุกคนตอนนี้เมนูสุดท้ายเราเหลือเราเมนูสุดท้ายนะไข่เจียว เดี๋ยวรอ ทำกับข้าวเสร็จเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะกินข้าวกันนะทุกคน เราต้องอาบน้ำก่อนนะจ๊ะกอลัม อาบน้ำเสร็จแล้วเราต้องกินข้าวนะ โอเค โอเคครับทุกคนตอนนี้กับข้าวเราเสร็จนะเจ้ากอลัมเนี่ยก็รอกินข้าวนะ นี่จะมีไข่เจียว โหระพานะครับผมแล้วก็มีปลาเค็มของวันนี้นะครับผมแล้วก็น้ำพริกแล้วก็ ผัก นี่น่าจะเป็นผักดองนะผักเสี้ยนดองนะทุกคนแล้วก็ นี่ สดน้ำร้อนๆเลยกระเจี๊ยบ ก็มีผักนะ นี่ ผักนี่นะทุกคน นี่เลย ก็กับข้าวของเราก็จะมีข้าวๆประมาณนี้นะ ก็กินง่ายๆเลยทุกคน แค่นี้ก็อิ่มแล้วนะ เจ้ากระลามหิวยังครับ
หิวแล้วครับ
พร้อมยัง
พร้อมแล้วครับ
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะกินข้าวกันแล้วนะเดี๋ยวผมก็จะขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ก็สำหรับพี่ๆท่านใดชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผมไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับผม